ว่าแล้ววันนี้กินผัด ผัดวุ้นเส้นใส่กุ้งดีกว่า อร่อย เพราะว่าใส่หอมป่านี่จะอร่อย ใส่หอมป่าเนี่ยค่ะ ผัดวุ้นเส้นใส่กุ้งนะ แล้วก็ใส่หอมป่าไปสักหน่อย อร่อยค่ะ อ่อนๆ โอ้ย มีฝรั่งพักอยู่แถวเนี้ยใกล้ๆเนี่ย บอกว่า บอกว่าจะกลับประเทศไทยวันไหน นางบอกว่าจะไปเร็วนี้แหละ เดี๋ยวจะเอา เดี๋ยวจะเอาค่ารถไปให้นะ <laughs> เอาค่าเครื่องบินไปให้นะ นางเลยบอกว่า โอ้โห จะมาให้จริงเหรอ <laughs> นางบอกเอามาให้วัน เอามาให้วันไหนวันอาทิตย์จะถึงเนี่ย วันหยุดเนี่ยจะเอาไปให้ แกบอก <laughs> เอาตังมาให้ที่บ้านเลย เลยบอกมาก็ดี สามีอยู่พอดีเลย แกบอกว่าไง โอ้ยสามีอยู่ก็จะเป็นไรเอาเงินไปให้ไม่ได้ไปทำอะไร <laughs> ว่า วันอาทิตย์ วันอาทิตย์สามีอยู่พอดีนะนางบอก แกบอกไม่เป็นไรสามีอยู่เลยดี จะได้ทักทาย <laughs> เอาเงินมาให้เมีย ส่งเงิน ส่งเงินให้เพื่อนใน ติ๊กต็อก ของฉันแกบอก <laughs> ส่งเงินให้เพื่อน เพื่อนจะกลับประเทศไทยให้ค่าเดินทางค่าเครื่อง <laughs> น่ารักไหม น่ารักไหมบอกว่ามาพอดีเจอสามีก็ยังจะมาแหม เออ ยังจะมาอยู่ บอก <laughs> แกทักเมื่อคืนเนี่ยขึ้นไลฟ์สดแกเขียน แกเขียนจะกลับประเทศไทยวันไหน แกถามในไลฟ์สดนั่นแหละ นางบอกว่าจะกลับเร็วๆนี่แหละไม่เกินสามอาทิตย์ แกบอกว่าพอดีเลย เดี๋ยวจะเอา ตังไปให้ค่าเครื่อง <laughs> แกบอกบ้านไม่อยู่ไกลกันหรอก ขับรถมาไม่ไม่ไกล แกบอกขับรถมาไม่ไกล ให้เข้าไปให้วันอาทิตย์ ไปสวัสดีมาดามด้วยแกบอก <laughs> ไปสวัสดีมาดามด้วย โอเค พอละไม่ตัดมันก็ไม่แตกตัดให้มันแตกใหม่ มันจะได้อ่อนๆ นี่ก้อนนี้ใหญ่มากเลย บวบวบ ใบไม้ ไปได้หลายแล้ว วู้ ไม่ธรรมดานะเนี่ย เยอะ ถ้าเก็บเห็ดก็จะมันกว่านี้ อันนี้ไม่ใช่เก็บเห็ด ถ้าเก็บเห็ดก็โอ้ยพี่น้องเห็ด <laughs> เห็ดเห็ดเห็ด โอ้ยนี่ก็คุณนะ ได้เยอะแล้วพี่น้องเอ้ย ได้เยอะแล้ว เอ๊บ ไปหาคุยข่าวข้าวกันใดตัวเนี่ยเก็บ พอแล้ว ได้เยอะมากแล้วไปแล้วค่ะนะคะ ไปแล้ว โอ้ย เดินทาง เตรียมตัวออกเดินทางได้ อึบ กะเพรา กะเพราหอมมากเลยล่ะเนี่ย เก็บกะเพราค่ะ ผัดกะเพรา ไข่ดาว จะผัดวุ้นเส้นด้วย ผัดวุ้นเส้น